สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอแนะนำการใช้งานระบบ Membership Reward ของ The One ระบบ Membership Reward หรือระบบสะสมแต้มสำหรับลูกค้า จะช่วยให้ลูกค้าสามารถสะสมคะแนนทุกครั้งที่มีการเติมน้ำมัน และเมื่อคะแนนถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ก็สามารถปริ้นมาเป็นคูปองรับส่วนลดในการเติมน้ำมันครั้งต่อไปได้ เราสามารถแยกการ์ดตามประเภทน้ำมันได้นะครับ อันนี้เป็นบัตรแก๊สโซฮอล์นะครับ นะฮะสำหรับเครื่องอ่านก็จะเป็นแบบ เอ็น เอฟ ซี ซึ่งเอาวางเฉยๆ แล้วตัวโปรแกรมก็จะแทรกขึ้นมาบนหน้าจอเอง เมื่อไม่ใช้ถอดบัตรออกก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้เราเลือกประเภทน้ำมันที่มากับการ์ดใบนี้ก็คือ เก้าสิบห้า นะครับ พอเลือกราคา สองพัน บาท เครื่องจะคำนวณตัวคะแนนให้ แล้วก็เป็นเป็นใบเสร็จออกมา อย่างนี้นะครับ จากนั้นเรามาลองสะสมแต้มให้มากขึ้น ตอนนี้เราเซตโปรแกรมไว้ที่ ห้าร้อย แต้มนะครับ สอง ลิตรเป็น หนึ่ง แต้ม เมื่อครบ ห้าร้อย แต้มแล้วเราจะได้บัตร เป็นส่วนลดออกมาด้วยนะฮะ อันนี้ลองเพิ่มเป็นจำนวนเงินเยอะๆดูก่อน เพราะว่าเป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับ เอามันสัก สองหมื่น เลย นะฮะ เพื่อจะได้แต้มเยอะๆ จะได้ถึง ห้าร้อย เร็วๆนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะฮะ อันนี้เป็น สี่ร้อยสามสิบสอง เอ่อ ยี่สิบสาม แต้มแล้วนะครับ นะฮะ แต้มก็ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะ ใบนี้ก็จะให้ลูกค้าไป นะ และณปัจจุบันนี้นะครับ กับการ์ดใบนี้เนี่ย เรามี คะแนนเก็บเอาไว้แล้วเนี่ย คือ สี่ร้อยยี่สิบสาม แต้ม ลองเติมขึ้นอีกสัก สองพัน สัก ห้าพัน บาทครับ เมื่อเติม ห้าพัน บาทแล้วเนี่ย จะทำให้แต้มข้าม ห้าร้อย ไป โปรแกรมก็จะตัดแต้มตัวนั้นมาเป็นคะแนน เป็นส่วนลดคูปอง หนึ่งร้อย บาท ก็จะปริ้นออกมาอย่างนี้ ตัวหางคูปองนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวส่วนลดนะครับ นะฮะ จากนั้นเราก็จะเอา ส่วนลดตัวนี้มาใช้ในครั้งต่อไปได้ สมมติว่าลูกค้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มีการเติม เก้าสิบเอ็ด เก้าร้อย บาท แล้วกดใช้คูปอง นะครับ เราเลือกได้ว่าเราจะใช้คูปองใบไหน ซึ่งมันเลขมันจะตรงกันกับตัวคูปองนี้นะครับ คือเลข สามเจ็ดหนึ่ง นี้นะฮะ แล้วเมื่อเลือกตกลงปุ๊บ ก็จะคำนวณว่าเงินที่ต้องจ่ายจริงคือ แปดร้อย บาท แล้วก็เป็นใบเสร็จออกมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นการใช้งานของระบบ เก็บคะแนนสะสมแต้มของ The One ครับ